สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ จุดอมาวสีนะคะ หรือเขาเรียกว่า คืนจันดับ วันจันดับนะคะเขาเรียกวันจันดับนั่นแหละนะคะ หรืออีกในหนึ่งเขาเรียกว่าวันของเงินพระจันทร์นะคะ จะเกิดขึ้นปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ แต่จะมีผลกับคุณภายใน สามสิบ วันนะคะ ภายใน สามสิบ วัน เริ่มต้น สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ เขาเรียกว่าจุดที่ดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์มาอยู่ร่วมราศีกัน นะคะ ของชาวธนูเองก็มาทับลักตัวเองด้วยนะคะ ก็เลย อยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคลิปนี้มันเป็นคลิปท้ายปีพอดี เป็นวันส่งท้ายปีพอดีเป๊ะ ก็เลยต้องทำ เพราะปกติแล้วจะไม่เคยทำคลิป นะคะ เอ่อ คลิปอมาวสีกับคลิปปูรณมีนะคะตรงนี้นะคะ อยากจะบอกชาวธนูว่าต่อจากนี้ไปจุดเริ่มต้นนะคะ มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้น จุดจบสิ่งเก่าๆ จุดเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ ของชาวธนูเองนะคะ อาทิตย์จันทร์ทับลักษณ์เนี่ยอาจจะหมายถึงอะไร คุณอาจจะมีโอกาสมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการติดต่อการสื่อสาร การพูดคุยต่างๆนานากับคู่ค้าคู่ธุรกิจคู่หุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ น่าจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นนะคะ น่าจะมีเรื่องดีเกิดขึ้น หรือถ้ามองในมุมเสียก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีปัญหากับใครบางคน จากการติดต่อจากการสื่อสารได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ บางท่านช่วงนี้จะต้องมีความคิดแล้ว จุดเปลี่ยนปีแล้วนะคะ จะต้องมีความคิดอยากจะพัฒนาตนเอง นะคะ อะไรก็ได้ที่เราต้องยอมเปลี่ยนตัวเองนะคะ เพื่อความก้าวหน้า เพื่อความเจริญนะคะ จุดสิ้นสุดอะไรที่มันเก่าๆ จุดพัฒนาอะไรใหม่ๆนะคะ สังคมใหม่ได้นะคะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์จุดเปลี่ยนงานย้ายงานก็มีนะคะ ส่วนบางท่านก็จะมีโอกาสนะคะ โอกาสในที่นี้มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงความเจริญ ความก้าวหน้านะคะ ต่างๆนานา นะคะ เพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยก็มาจากภพสุภะ การมีชื่อเสียงต่างๆนานาได้ แต่ก็ต้องควรระวังคนดิสเครดิตจ้องทำลายชื่อเสียงคุณเช่นกันนะคะ เพราะส่วนใหญ่จริงๆแล้ว เอ่อวันอมาวสีเนี่ย ถ้าความคิดส่วนตัวนะคะ หรือครูโหรท่านทักนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อเสียมาข้อเสียซะส่วนใหญ่ซะมากกว่านะคะ ไม่ว่าใครสังเกตดูก็ได้ ถ้าเป็นวันอมาวสีที่เขาบอกว่าอู้วันของเงินพระจันทร์อะไรนั่นน่ะ ส่วนใหญ่จะมันจะมีเรื่องอะไรบังเอิญเกิดขึ้นนะคะ อ่าส่วนสิ่งที่ควรระวังก็ระวังคนใกล้ตัว น่าระวังปัญหาคนใกล้ตัว ปัญหาคนที่จ้องทำลายชื่อเสียง หรือจะมีเหตุในเรื่องของค่าใช้จ่ายกับคนใกล้ตัวนะคะ หรือช่วงนี้ถ้าไม่ใช่เหตุค่าใช้จ่ายกับคนใกล้ตัว อันนั้นคือข้อดีก็คือคุณอาจจะอยู่ไม่ติดบ้านภายในหนึ่งเดือน คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางการเดินทางไกลนะคะ ใครที่ทำงานที่ต้องติดต่อนะคะ ติดต่อธุรกิจกับเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับทางไกล หรืองาน งานออนไลน์ หรืองานในอากาศก็น่าจะส่งผลดีจากคุณนับจากนี้ไป นะคะ การพัฒนาตนเองก็น่าจะต้องส่งผลดีกับคุณเช่นกันนะคะ ของชาวธนูเนี่ย บางท่านช่วงนี้จะมีรายจ่ายของใหม่เข้าบ้านนะ นะคะและบางท่านช่วงนี้จะมีรายจ่ายอยู่ดีๆมีเหตุต้องจ่ายเงินรายจ่ายรายจ่ายที่ไม่ใช่รายจ่าย ปกตินะคะไปเกี่ยวข้องกับบริวารกับคนใกล้ตัวนะคะรายจ่ายเครื่องมือสื่อสารใหม่เครื่องมือสื่อสารเก่าชำรุดได้ไหมได้นะคะของเก่าชำรุดอยู่ดีของเก่าชำรุด เครื่องใช้ไฟฟ้าอ่ะในบ้านอยู่ดีมีปัญหาละนะคะได้ทั้งนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นกับธนูเพราะว่าอาทิตย์กับจันทร์ทับลัคคุณพอดีเป๊ะนะคะพอดีเป๊ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า วันอมาวสีเนี่ยนะคะ จะมีผลกับคุณนะคะต้องบอกก่อนนะว่าจะมีผลจริงๆแล้วจะมีผลภายในสามสิบวันแต่บางท่านก็เกิดเรื่องเลยนะคะเกิดเรื่องเลยเรามาดูกันค่ะว่าภาพรวมของคุณเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเรานะคะเราเนี่ยมาเจาะลึกกันนะคะเจาะลึกแค่เรื่องอะไร งานนะคะเพราะมันจะมีเรื่องของเอ่อการติดต่อการสื่อสารต่างๆนานาก็เลยมองในมุมมองเรื่องของงานเรื่องของโชค นะเรื่องของโชคด้วยนะคะแล้วก็ เอ่อความรัก ความรักมาดูกันนะ ชาวธนู พอบอกความรักที่หายใจเลยหาย เออเขาเรียกว่าอะไรถอนหายใจเลยนะคะ ชาวธนูค่ะจะมีจุดเปลี่ยนแปลงจะเป็นจุดของการทบทวนนะคะเพื่อเอ่อเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่ๆนะคะจะมองในมุมมองแบบนี้นะ นะคะจะมองในมุมมองว่าเป็นช่วงของการหยุดทบทวนตัวเองเพื่อพัฒนาตนเองในเรื่องของการหาเงินของคุณนะคะส่วนการเงินบางท่านจะมีโชคการเงินนะคะบางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปออกสังคมนู่นนี่นั่นนะคะสังสรรค์นู่นนี่นั่นได้นะคะแต่บางท่านก็จะมีโชคการเงินมาจากการติดต่อการค้าการเจรจาธุรกิจต่างๆโชคกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนต่างๆนะคะแต่ชาวธนูก็ระวังรายจ่ายอยู่ดีต้องรั่วไหลไปกับคนใกล้ตัว นะระวังรายจ่ายรั่วไหลไปกับคนใกล้ตัวนะ นะคะตรงนี้ แล้วก็ธนูภายในบ้าน เพราะทุกอย่างมันเกิดจากตัวตนของคุณด้วยภายในบ้านก็ระวังอยู่ดีมีปัญหา นะอยู่ดีอาจจะมีปัญหากับใครก็ได้เป็นคนใกล้ตัวได้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะปัญหาไปเกี่ยวข้องกับอะไรบุตรบริวารได้ทั้งนั้น นะคะชาวธนูใครที่คิดอยากจะพัฒนาตนเองใครที่คิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆช่องทางอะไรใหม่ๆหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณอยากจะขยายตัวเองอย่างเงี้ยพัฒนาตนเองอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นโอกาสคุณต้องเลือกมองเปลี่ยนตัวเอง นะเปลี่ยนตัวเองมองอะไรใหม่ๆมองเป้าหมายชีวิตการมีเป้าหมายชีวิตต่างๆนานานะคะตรงนี้จะเป็นข้อดีสำหรับคุณนะคะจะเป็นข้อดี ส่วนบางท่านช่วงนี้นะคะรายจ่ายจะมีในเรื่องของคนใกล้ตัวรายจ่ายจะมีในเรื่องของ บ้านทรัพย์สินได้ไหมได้ด้วยนะนะคะตรงนี้เขาฟ้องมานะคะต่อไปนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจะทำอะไรจะพัฒนาตนเองจากงานเดิมงานที่หนึ่งขยายไปนะคะ การเติบโตต่างๆนานาเป็นการขยับขยายได้ จุดเปลี่ยนของคุณจะนำพาโอกาสความสำเร็จมาให้นะ นะคะชาวธนูชาวธนูระวังปัญหาคนใกล้ตัวจ้องดิสเครดิตคุณด้วยนะ หรือคุณอาจจะมีใครก็ได้ นะคะศัตรู หรือศัตรูตรงนี้อาจจะเป็นศัตรูไม่เปิดเผยหรือคุณจะรู้สึกอึดอัดกับคนใกล้ตัวบางคนได้นะคะ อึดอัดอะไรต่างๆนานาได้นะคะของชาวธนูส่วนในเรื่องของความรัก เอ่อเออชาวธนูมีอีกหนึ่งสิ่งช่วงนี้ระวังตัวเองอยู่ดี อยู่ดีมีปัญหาสุขภาพ นะคะถ้าเป็นปัญหาสุขภาพอยู่ดีคุณอาจจะ เออเขาเรียกว่าอะไรโรคเก่าๆกำเริบได้ไหมได้โรคเก่าๆของคุณนะนะคะส่วนเอ่อในเรื่องของความรักค่ะคู่รักครอบครัวก็อาจจะเป็นในเรื่องของอะไรล่ะ เอ่อค่าใช้จ่ายการเงินอยู่ดีต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายซื้อของใหม่เข้าบ้านนู่นนี่นั่นของเก่าชำรุดเสียหายได้ไหมได้นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้หรือค่าใช้จ่ายกับคนใกล้ตัวภายในบ้านหรือค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไร เออ ไปเกี่ยวข้องกับเอ่อ การลงทุนการทำอะไรใหม่ๆนะคะค่าใช้จ่ายของคุณตรงนี้ นะคะหรือบางท่านอยู่ดีต้องออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานก็มีคู่รักครอบครัว ได้งานทางเลือกใหม่ๆนะคะ เอ่อส่วน คนที่มีปัญหาความรัก คู่ไหนก็ตามที่ผิดใจกัน คู่ไหนก็ตามที่ไม่เข้าใจกัน นะคะ เอ่อมันมีสองประเด็นประเด็นแรกก็คือการหลีกเลี่ยงปัญหาใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นก็คือเลือกที่จะปล่อยวางกลับมาทบทวนมีทางออกไหมมีทางแก้ไขไหมทางออกอย่างอื่นมีไหมอ่านะคะนั่นคือประเด็นแรกประเด็นที่สองก็คือ การสิ้นสุดก็มี นะนั่นคือประเด็นที่สอง การสิ้นสุดการจบปัญหาการเคลียร์ทุกสิ่งอย่างนะคะนั่นคือประเด็นที่สองส่วนชาวโสดมีโอกาสทางเลือกใหม่ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ นะคะจากนี้เป็นต้นไป นะคะจากนี้เป็นต้นไป ชาวธนูงานของคุณอะไรก็แล้วแต่นะคะ ระวังอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะที่ส่งผลหนึ่งเซอร์ไพรส์ได้เซอร์ไพรส์ตรงนี้ได้ทั้งดีและเสียนะคะระวังการเซอร์ไพรส์หรือเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณแบบเฉียบพลันได้ไหมได้ค่ะนะคะตรงนี้นะ โชค เออโชคอาจจะมีโอกาสได้ใครสักคนเข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์ด้วยนะคะเขาเรียกว่าโชคนะคะโชคของคุณเนี่ย นะคะบางท่านมีโอกาสทำงานส่วนตัวใครที่ทำงานส่วนตัวทำงานหาเงินคนเดียวทำงานแบบว่าใช้สมองคนเดียวทำงานแบบว่า เป็นงานส่วนตัวจริงๆอ่ะคุณอาจจะมีโอกาสชื่อเสียงมานะคะช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นเช่นกัน มีทั้งเซอร์ไพรส์ดีและเซอร์ไพรส์ไม่ดีเลยค่ะนะคะบางท่านที่เซอร์ไพรส์ไม่ดีก็คือการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานอยู่ดีต้องมีเหตุการณ์ออกอยู่ดีต้องมีเหตุการณ์เปลี่ยนอยู่ดีต้องมีเหตุทางเลือกใหม่ๆเพื่อพัฒนาตนเองนะคะส่วนบางท่านก็จะได้โชคกับผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมคอยอุปถัมภ์อยู่เบื้องหลังก็มีนะคะตรงนี้ สุขภาพร่างกายควรระวังโรคเก่าหวนกลับโรคเก่ากำเริบด้วย หรือถ้าไม่ใช่ช่วงนี้ ชาวธนูอาจจะต้องเป็นช่วงของการที่ว่า มาทบทวนบทบาทชีวิตของตัวเอง นะเพื่อโอกาสใหม่ๆของคุณแล้วโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ เอ่อการทำงานนะคะในสมัยนี้มันเข้าสู่โลกาภิวัตน์หรือมันเข้าสู่โหมดใหม่ๆเราก็ต้องพัฒนาตนเองด้วยนะคะของชาวธนู โอเคค่ะทีนี้เรามาเจาะลึกกัน เจาะลึกในเรื่องของงานแล้วก็โชคนะคะความรักอาจจะบอก <coughs> จะบอกเฉพาะคนที่มีปัญหาความรักนะคะ มาดูในเรื่องของงานค่ะ เพราะว่า อาทิตย์กับจันทร์ไปเล็งปัตตนิปัตตนิคือการติดต่อนะคะแล้วก็ไปโยกถึงตำแหน่งสาชะด้วยก็คือการติดต่ออะไรต่างๆนานา นะคะการติดต่ออะไรต่างๆนานา โอกาสใหม่ๆบางท่านจะมีจุดเปลี่ยนบางท่านต้องมีเกณฑ์การเดินทางไกลแบบปุบปับก็มี นะคะการเดินทางไกลหรือคุณอยู่ไกลบ้านคุณจะต้องมีเหตุเดินทาง เดินทางกลับมาบ้านเกิดก็มีถ้าใครอยู่ไกลบ้านต้องมีเหตุต้องเดินทาง นะคะหรือบางท่านจะมีโอกาสใหม่ๆยกตัวอย่างความสามารถของคุณเองงานที่ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวอย่างเงี้ยหรืองานอะไรต่างๆนานาที่คุณทำอยู่ความสามารถของคุณจะนำพาโอกาสความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์มาให้นะคะมองสองมุมเลยค่ะใครต้องออกงานจะมีเกณฑ์การออก หรืออยู่ดีๆไม่รู้หรอกว่าจะได้ออกแต่อยู่ดีได้ออก นะ ส่วนบางท่านระวังคนใกล้ตัวไม่จริงใจ คุณอาจจะรับทราบว่าใครสักคนหนึ่งที่ไม่จริงใจกับคุณที่คุณสมควรว่าจะต้องเลือกคบต่อ หรือจะต้อง หยุดความสัมพันธ์ในการคบในสายงานได้ได้ทั้งนั้นเพื่อนร่วมงานต่างๆนานานะคะตรงนี้ส่วนบางท่าน อาจจะมีโอกาส สังคมใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่หุ้นส่วนใหม่ ได้ใครรอคอยการปรับเปลี่ยนการโยกย้าย จะมีสิ่งดีๆกับชาวธนูนะคะ งานส่วนตัวใดๆจะประสบความสำเร็จมากๆช่วงนี้โกยเงินโกยทองนะงานส่วนตัวเนี่ย มาจากความสามารถส่วนตัวได้ นะคะตรงนี้ใครรออยู่ดีๆมองอีกหนึ่งมุมมองใครรอการปรับขึ้นตำแหน่งจะมีโอกาสได้ปรับขึ้นตำแหน่ง นะคะตรงนี้ด้วยหรือบางท่านจะต้องมีเหตุการณ์เดินทาง ไปเกี่ยวข้องกับการติดต่อเจรจาการงานก็จะมีความสำเร็จด้วยดีด้วยนะคะของชาวธนูพ่อค้าแม่ขายคู่ค้าคู่ธุรกิจติดต่อเลยค่ะหมั่นขยันติดต่อเลยนะคะเอ่อช่วงนี้วาจานะคะวาจาของคุณสร้างความสำเร็จให้กับคุณได้สร้างชื่อเสียงได้นะคะใครต้องการเรียนรู้อะไรใหม่ๆพัฒนาตนเองอะไรใหม่ๆขอเน้นย้ำต้องมีการพัฒนาตนเอง นะคะเพื่อโอกาสใหม่ๆของคุณนะเพื่อความเจริญในภายภาคหน้านะคะดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนสุภะมันเป็นความเจริญความสำเร็จอยู่แล้วนะคะก็จะมองในมุมมองของชาวธนูถ้าคุณอยากจะพัฒนาตนเองถึงแม้ว่า คุณจะทำส่วนตัวก็ตาม เราต้องมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอมันก็หมายถึงอะไรมันจะมีจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตโอกาสความเจริญความก้าวหน้ามา ใครรอคอยงานตำแหน่งใครรอคอยการปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็จะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งบางท่านนะคะมีคำสั่งมาได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปได้ เขาเรียกว่าไปได้รับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะ พ่อค้าแม่ขายเด่นนะคะพ่อค้าแม่ขายเนี่ยช่วงนี้การทำงานของคุณการติดต่อเจรจาของคุณการค้าการขายของคุณยิ่งดีเลยค่ะนะคะใครที่ต้องทำงานใครที่ต้องเซ็นสัญญาว่าจ้างงาน อะไรต่างๆนานา ต้องไปทำงานที่ไกลนะคะก็จะส่งผลดี ช่วงนี้คุณอาจจะมีใครสักคนเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมคุณอยู่เบื้องหลังด้วย นะคะอยู่เบื้องหลังโอเคน่าจะประมาณนี้นี่คือในเรื่องของงานนี่คือข้อดีนะคือข้อดีส่วนข้อเสียเนี่ยบางทีออกงานเปลี่ยนงาน นะคะแล้วก็ข้อเสียบางท่านใครที่ไม่จริงใจกับคุณใครที่มี เอ่อใส่ร้ายใส่ความคุณคุณจะรับรับรู้แล้วคุณจะรับทราบด้วย เพื่อนร่วมงาน คนไหนที่ไม่เป็นมิตรก็หมายถึงอะไรคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลง มาดูในเรื่องของโชคค่ะ วันนี้นะคะเอ่อ ใครอยากจะ มูเตลูนะคะมูเตลูขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอเงินพระจันทร์อย่างเงี้ยเขาเรียกวันของเงินพระจันทร์ก็กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะกราบไหว้ขอพรได้ ขอพรอันประเสริฐขอพรให้มีความเจริญรุ่งเรือง ชาวธนู ไพ่ไม่ทิ้งไปไหนเลยเอาตรงๆ บางคนได้เสียทรัพย์เงินก้อน นะคะบางท่านอยู่ดีมีค่าใช้จ่ายเงินก้อนเข้ามานะ โดยไม่โดยปุบปับโดยฉับพลันโดยไม่รู้ เอ่อโดยอะไรใดๆก็ได้ที่ไม่ใช่เสียจะมาจากตัวเองก็ได้นะคะส่วนบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไรจากนี้ไปหนึ่งเดือนบางท่านจะมีในเรื่องของ เอ่อ การทำบ้าน หรือบางท่านจะมีโชคทรัพย์สินได้ นะคะตรงนี้บางท่านก็จะมีโชคทรัพย์สินได้นั่นคือมองในมุมดีด้วยแต่ระวังการเสียทรัพย์ ระวังการเสียทรัพย์กับคนใกล้ตัวกับใครก็ได้อยู่ดีมีเหตุต้องเสียทรัพย์ นะคะ ความอึดอัดกับคนใกล้ตัวได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ กับบริวาร <laughs> กับบริวารการขับขี่ยวดยานพาหนะอย่าประมาทนะคะถ้าไม่ใช่คุณขับขี่คุณก็ต้องบอกคนในครอบครัวคุณอะนะคะอย่าประมาทด้วยช่วงนี้ชาวธนูจะมีโชคทางไกล นะคะทางไกลตรงนี้เงินในอากาศได้ก็คือเงินออนไลน์ได้โชคทางไกลใครที่ต้องทำงานติดต่อทางไกลก็จะโดดเด่นมากๆจะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะบอกแล้วว่าบางท่านจะต้องมีเหตุการณ์เดินทางไกลไกลบ้านไกลเมืองได้ นะคะของชาวธนูหรือมองในมุมกลับอ่ะก็มองในมุมกลับใครที่อยู่ทางไกลก็ต้องมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง นะคะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงตรงนี้ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไรสุขภาพร่างกายได้ไหมได้ ได้ทั้งนั้น นะคะ ค่าใช้จ่ายยวดยานพาหนะได้ไหมได้ด้วยแล้วก็ค่าใช้จ่ายคนใกล้ตัว ค่าใช้จ่ายของใหม่เข้าบ้าน ของเก่าอยู่ดีอ้าวพังไม่รู้สาเหตุนะคะได้หมด โอเค แล้วก็ช่วงนี้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของโชคดี สำหรับการเงิน จะมองในมุมมองว่า จะมองในมุมมองว่า บางท่านกำลังจะมีโชคการเงินเข้ามา นอกเหนือจากงานประจำหรือคุณมีโชคการเงินเข้ามาก็ได้นะคะเอ่อบางท่านได้เงินเงินแปลกๆบางท่านได้เงินแบบว่า เออเงินที่เรา ไปลงเอาไว้นะคะบางท่านก็ได้เงินปันผลนะคะบางท่าน ก็ได้เงินออกงานได้ไหมได้หมดและบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายการเงินในเรื่องของการขยับขยายการลงทุนด้วยของชาวธนู โชคจากการติดต่อการสื่อสารการเจรจาค่ะ มันขยันมันติดต่อมันสื่อสารมันเจรจาเข้าไว้นะคะในเรื่องของโชคของคุณเนี่ย นะคะในช่วงจังหวะนี้ก็จะนำพาโอกาสความก้าวหน้าความเจริญความรุ่งเรือง นะคะ ส่วนบางท่านก็อยู่ที่ต้องมีเหตุเสียทรัพย์นะ เสียทรัพย์กับคนใกล้ตัวนะคะ แต่ส่วนใหญ่น่าจะมีโชคกับชาวธนู ก็ขอให้โชคดีด้วยงานใหม่การบุกเบิกอะไรใหม่ๆการพัฒนาตนเองใหม่ๆการร่วมหุ้นการร่วมลงทุนได้นะคะหรือถ้าใครไม่ชอบร่วมหุ้นไม่ชอบร่วมลงทุนแล้วมันมีปัญหาอาจจะหมายถึงอะไรคุณอาจจะต้องตัดสินใจทำอะไรคนเดียว งานที่ต้องทำคนเดียวโอกาสอะไรที่ต้องทำคนเดียวนั่นน่ะคือจุดเด่นในเรื่องของการเงินของคุณ หรือบางท่านทำงานอาชีพคนเดียวอยู่แล้วหาเงินคนเดียวอยู่แล้วนะคะไม่มีบริวารไม่มีคนเข้ามาช่วยไม่มีคนเข้ามาส่งเสริมอ่ะไม่แน่นะคะไม่แน่ค่ะคุณอาจจะต้องการใครเข้ามาช่วยก็ได้แต่กลับมองในมุมมองที่ว่าคุณต้องการทำคนเดียวซะมากกว่าใครที่ทำส่วนตัวนะไม่ว่าการทำงานของคุณตรงนั้นจะเป็นการทำงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถ อะไรก็แล้วแต่นะคะส่วนบางท่านจะมีเกณฑ์เกณฑ์เปลี่ยนแปลงความก้าวหน้านะความก้าวหน้าหมายถึงบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการได้งานใหม่ ที่ดีนะคะหรือบางท่านจะได้เพื่อนร่วมงานใหม่ที่ดีมากกว่าทีมงานใหม่ที่ดีมากกว่านะคะตรงนั้นด้วยแล้วก็บางท่านนะคะ จะเน้นเลยค่ะระวังปัญหาคนใกล้ตัว คนจ้องดิสเครดิต คนจ้องใส่ร้ายป้ายสีนะคะตรงนี้ด้วย โอเคแต่ใดๆแล้วโชคชีวิตของชาวธนูจะมองว่าต่อไปนี้คุณมีจุดเปลี่ยนแปลงจุดเปลี่ยนแปลงจะทำให้ชีวิตของคุณมีความเจริญมีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองมีความสำเร็จนะคะแล้วก็โชคบางท่านอยู่ดีจะได้โอกาสได้อะไรได้ทรัพย์สินด้วยนะเท่าที่เห็นตรงนี้นะ มาดูความรักของคนที่มีปัญหานะคะ เพราะว่าอาทิตย์กับจันทร์เล็งปัตตนิ ดาวจันทร์คือดาวเจ้าเรือนมรณะ มาดูกัน ไปโยกถึงอะไรเอ่ยไปโยกถึงดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือดาวตัวแทนความรักด้วยศุกร์กับเสาร์ก็เลยจะทำนายแต่เฉพาะคนที่ มีปัญหาความรัก เอาคร่าวๆค่ะนะคะ บางท่านทุกข์ใจ ทุกข์ใจอยากจะได้ความชัดเจนจากแฟนทำไมไม่ยอมได้ความชัดเจนสักทีหนึ่งคบค้าสมาคมมาตั้งนานแล้วหรือเขามีตัวเลือกนะหรือเขามีคนอื่นนะบางท่านก็คิดมากคิดเยอะส่วนบางท่านห่างกันแล้ว ก็ยังมีความทุกข์ใจหรือบางท่านที่ห่างกันแล้วอยู่ดีก็ไปนึกถึงได้นะคะตรงนี้ส่วนบางท่านจะรู้สึกแบบนี้ค่ะถ้าความรักมันไม่ดีเลยมันไม่สดใสมันไม่มีความสุข เอ๊ะ เรา ถอยมาดีกว่าไหมกลับมาทบทวนในความสัมพันธ์ดีกว่าไหม การตับการกลับมาทบทวนในความสัมพันธ์อาจจะหมายถึงอะไรคุณจะต้องหาทางออกค่ะถ้าคุณยังอยากจะไปต่อร่วมกันคุณก็ต้องหาทางออกให้ได้ นะคะอ่าหาทางออกในวิธีไหนอาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าลดลดลดสถานะนิดนึงหรืออารมณ์ไม่ใช่ลดสถานะอาจจะหมายถึงว่า ให้ให้อิสระกันและกันได้ไหมนั่นแหละค่ะลองให้อิสระกันดูนะคะอะไรอย่างนั้นน่ะ นั่นคือทางออกหรือ นิ่งทบทวนทำยังไงความรักเขาจะได้สบายใจนะคะอะไรอย่างนั้นอย่าเอาชนะกันและกันถ้าเอาชนะกันและกัน คุณก็กำลังคิดมีจุดเปลี่ยนเช่นกัน นะคะบางท่านมีจุดเปลี่ยนแปลงไม่คุณคิดเขาก็คิดนะคะตรงนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงและบางท่านก็อยู่ดีไปรับรู้ อะไรบางสิ่งบางอย่างมา ความรักเราก็ไม่ดีอยู่แล้วเราก็ทุกข์อยู่แล้วเอาทำไมมีตัวเลือกอีกมีคนอื่นเข้ามาพัวพันอีกบางท่านจะมีจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนอาจจะเป็นการตัดสินใจของเขาและหมายถึงการตัดสินใจของคุณได้ นะคะส่วนบางท่านจะรู้สึกได้แบบนี้ว่า เราอยากสบายใจอ่ะ เรามีความรักแล้วเราเป็นทุกข์ เราอยากจะทำอย่างอื่นเราอยากจะโฟกัสอย่างอื่นให้มันเป็นความสบายใจบางท่านก็ห่างมาแบบนี้นะคะนี่คือจุดเปลี่ยนของคนที่มีปัญหาความรัก ใครที่มีปัญหาความรัก เออใครทุกข์เพราะรัก การกลับมาทบทวนในความสัมพันธ์ค่ะ ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้หรือเปล่าที่ต้องคุยกัน ต้องมีเวลามากมากกว่านี้หรือเปล่าที่ต้องปรึกษาหารือกัน นะคะอ่าอารมณ์ประมาณนั้นนะ แล้วก็ บางท่าน ความรู้สึกจะบ่งบอกว่ามีรักแล้วเหมือนไม่มีเลย มีรักแล้วทำไมความรักมันเป็นทุกข์ นะคะบางท่านก็เป็นแบบนี้และบางท่านกำลังจะมีจุดเปลี่ยนแปลงค่ะ ในความสัมพันธ์นะคะจุดเปลี่ยนแปลงถ้าความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นทุกข์ถ้าไม่ใช่คุณอาจจะคิดด้วยตัวตนของคุณเองก็ได้ว่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว นะคะถึงเวลาแบบว่า เสียเวลามาพักแล้ว นะคะตรงนั้นน่ะนะคะก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆความรักครั้งใหม่ ชีวิตใหม่ อะไรก็ตามที่เรียกว่าใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวธนูค่ะนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาความรักมากๆนะมีจุดเปลี่ยนนะคะมีเรื่องราวของการปกปิดปิดบังมีเรื่องราวของการไม่มีความสุขมีรักแล้วไม่มีสุขมีรักแล้วทำไมเราเหมือนคนเดียว นะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ ชาวธนูคะ เออเขาเน้นย้ำมานะ ใครความรักไม่ดีอ่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าบางท่านจะเชื่อหรือเปล่า ใครชีวิตนี้ก่อนหน้านี้สองปีสามปีสี่ปีไม่รู้อ่ะกี่ปีนะคะหรือหนึ่งปีที่ผ่านมา ความรักไม่ดีอ่าลองไปขอลองกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือลองฮีลใจตัวเองดูไหม นะคะอันนั้นน่ะนะคะเราลองขอดูไหมเพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าให้เป็นวันขอเอ่อขอพรพระจันทร์นี่นะคะลองขอดูไหม นะคะเขาเรียกวันขอเงินพระจันทร์ด้วยอีกต่างหากแต่ที่แน่ๆชาวธนูจากนี้ไปคุณกำลังจะมีจุดเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องของงานบทบาทในการทำงานของคุณการพัฒนางานของคุณให้เกิดความมั่นคงต่อจากนี้เพื่อความสำเร็จของคุณด้วยนะการสู้การอดทนอะไรก็แล้วแต่การพยายามอะไรของคุณก็แล้วแต่มันจะกลายเป็นความสำเร็จในชีวิตนะคะของชาวธนูนะ โอเคน่าจะประมาณนี้นี่คือการบอกแบบกว้างๆคร่าวๆมากๆเลยแต่สุดท้ายได้สุดแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นการพัฒนาตนเองนะคะบางท่านงานก็ต้องมีการเปลี่ยนเช่นกันนะคะตรงนี้ อ่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณพยายามทำต่อจากนี้ไปไม่แน่นะคะคุณกำลังจะเกิดโอกาสของความสุขโอกาสของความสำเร็จ ด้วยนะคะโอกาสมาทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะก็น่าจะประมาณนี้ชาวธนูบางท่านช่วงนี้อาจจะมีโชค ได้ถ้ามองในมุมดีนะ นะคะโชค โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคจากการขอขอพรพรที่คุณขอ นะคะเขาเรียกความสุขถ้าคุณอยากจะขอคุณขอความสุขขอพบเจอแต่สิ่งดีงามอย่างเงี้ย นะคะก็น่าจะดีกับคุณก็น่าจะประมาณนี้สำหรับชาวธนูค่ะนะคะเป็นการทำนาย ช่วงจังหวะสั้นๆเองนะอมาวสีเนี่ยแต่มันจะมีผลภายในสามสิบวันและบางท่านมีผลตั้งแต่วัน เอ่อตั้งแต่สามสิบด้วยซ้ำไปไม่ต้องถึงสามสิบเอ็ดบางท่านก็มีผลตั้งแต่สามสิบเลยก็มีนะคะก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆใครที่เป็นชาวธนูพิมพ์พิมพ์มาได้นะคะถ้าฟังถึงตรงนี้แล้วขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่ยังติดตามขอให้ธนูนะคะมีโอกาสมีโชคมีความสำเร็จทุกอย่างช่วงจังหวะนี้นะคะผลมันจะเกิดขึ้นกับตัวตนของคุณทุกเรื่องด้วยจริงๆเอาทุกเรื่องด้วยเพราะมันเพราะว่าอาทิตย์กับจันทร์ทับลักคุณเรื่องมันก็จะมากระตุ้นที่ตัวตนของคุณจิตใจของคุณความรู้สึกของคุณต่างๆนานาที่ไปเกี่ยวข้องกับคุณนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะสวัสดีค่ะ